อ่าสวัสดีครับพลเจริญจักรกลนะครับ พรเจริญจักรกลครับอ่าวันนี้เราอยู่ที่ โคราชนะครับ ก็เมื่อช่วงเช้าเราได้ทดสอบเครื่องม้วนฟางไปแล้ว วันนี้ลูกค้าได้สั่งเครื่องแรปพลาสติกมาด้วยนะฮะ กับเมื่อกี้เราทดสอบไปแล้วนะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเก็บความชื้นอะไรได้บ้างแต่ว่าเจ้าของก็สั่งมาครับเอาไว้ม้วนหญ้าสดนะครับแต่ว่านี่เรา เดี๋ยวหญ้าสดเราทดลองบ่ายนี้นะฮะนี่เราเอาหญ้าแห้งมาทำให้ดูก่อนนะครับ เครื่องแรปพลาสติกนี้นะครับใช้เครื่องยนต์นะครับ หกแรงม้านะครับ แล้วก็เป็นแรปพลาสติกหนาขนาดนี้ฮะ นี่ครับแรปพลาสติกหนานะครับวางบนแท่นตัวนี้นะครับมี roller ประคองหมุนนะครับ แล้วก็จะม้วนเป็นแรปพลาสติกให้อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบไปเลยอ่าเดี๋ยวติดตั้งเลยอ่ายกเลยครับเอาเลยครับ ก็ขั้นแรกก็ยกมาครับมาวางนะครับพอวางเสร็จปุ๊บเนี่ย
ให้ชิดข้างนี้
ให้ชิดข้างนี้ไว้นะครับ ชิดข้างที่ฝั่งนี้ครับที่ที่มีโลโก้เนี่ยครับแล้วก็ ให้ roller มัน ให้ roller มันได้กินตัวนี้นะครับมันจะประคอง ประคองตัวมันไป นะครับ <coughs> ชิดไปหน่อยเราหย่อนยาอันใหญ่มากเลย นะครับอืม
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็พันขึ้นมาเบื้องต้นอย่างนี้
แล้วก็ยัดเข้าไปแถวเนี้ย
อ่ายัดเข้ามาครับโอเค โอเคครับ เอาให้แน่นๆหน่อยนะอ่ะตัวนี้เราไปหน่อยเผื่อเราทำงาน อ่ะเริ่มกันเลยนะครับ ขอจับไปหน่อย เดี๋ยวมันปิ้นอ่าโอเคไม่เป็นไรอ่ะไปเลยครับ นั่นไงครับ เรียบร้อยเดี๋ยวรอสักครู่ แรปขาด อ่าใหม่ใหม่ใหม่แรปขาดได้แรปขาดได้ วันแรปมันออกแขบให้ขาดได้ อ่าเปียจับหน่อยเปียจับเสร็จออกมาไม่เป็นไร สดๆไปเลยครับ ไลฟ์ครับไลฟ์ โอเคอ่าไปต่อ งานขาด <laughs> เอาไหม เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ อ่าโอเค อ่าไป ดูกันไปเลยครับดูไปด้วยกันนี่แหละครับ ตัว กลไกมันก็จะม้วนหมุนตัวเองได้นะครับ มันก็จะแน่นไปแล้วก็หมุนตัวเองได้ไปครับ ตัว roller ของมันจะช่วยหมุนตัวนี้ครับ นี่ครับตัว roller เนี่ยครับ roller มันจะช่วยหมุนไปด้วยนะครับ เครื่องแรปพลาสติกก็ดึงไปนะครับ เอาอ่าเอาอีกหน่อยก็ได้เอาเอาไม่ให้เหลือเศษเลยเอาให้สักสองรอบไม่เป็นไร ไปต่ออ่า สวยงามมากครับชิ้นงาน เนียนเนียนกิ๊บกิ๊บ โอเค อ่าตามนั้นนะครับ สนใจแบบนี้ทักมาได้ครับพอจะได้จากกลนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเค